ให้ทุกคนมีความสุขเด้อในวันหยุดพักผ่อนไผบ่หยุดก็ทำงานยังมีความสุขนะคะ ก็ดีอยู่เพิ่นแนะนำเนาะก็ต้องไปตอบเมมเลยนะถ้าบ่ตอบมันก็บ่ดีปานใดเด้มันบ่ได้ผลมันเข้าบ่ถึงต้องตอบเมนไปเยี่ยมบ้าน บ่แม่นฉีดต้นไม้เด้มาล้างอันนี้ไหมคะทุกคนเห็นบ่นะที่ตากหมูตากไปแล้วเนื้อมันติดค่ะเนื้อมันติดแต่เฮาปล่อยไว้มันจะเป็นราดำๆขอบคุณนะคะ เอาน้ำสายน้ำเย็นๆ ที่ล้างแนวตากแดดเดียวมาฝากค่ะขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่เป็นกำลังใจขอบคุณทุกการสนับสนุนจ้าทุกคนมีพวกเศษเนื้อเศษอีหยังติดบ่ให้ขึ้นราค่ะเขาจะใส่ได้นานขึ้นหน้าดูทุกคนที่บ้านลุงระวี ฮ้อนบ้านเพื่อนๆฝนตกแล้วเนาะอิจฉาจังเลย เอาน้ำสายน้ำเย็นๆ ที่ล้างแนวตากแดดเดียวมาฝากค่ะขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่เป็นกำลังใจขอบคุณทุกการสนับสนุนจ้าทุกเนื้อหมักที่เฮาหมักเราไปตากมันติด เขาจะต้องล้างทำความสะอาดค่ะทุกคนคัดๆจักหน่อยแล้วก็เอาน้ำมาฉีดจังสีแล้วก็ออกมันก็สิไหม้ที่ เพื่อนพอคลิปยาววันนี้ก็ <laughs> ฝากเพื่อนๆรับชมในเด้อลุงระวีคนบ่สวยบ่งาม แต่ก็จริงใจกับทุกคนค่ะวันนี้ก็ต้องออกไปข้างนอกอีกบ่มีพวกเศษเนื้อเศษอีหยังติดบ่ให้ขึ้นราค่ะเขาจะใส่ได้นานขึ้นหน้าดูทุกคนที่บ้านลุงระวี ฮ้อนบ้านเพื่อนๆฝนตกแล้วเนาะอิจฉาจังเลยนะคะเราก็บ่ได้ถูออกมันก็ดำขึ้นล่าขึ้นล่าเนาะไอ้พวกนะคะเราก็บ่ได้ถูออกมันก็ดำขึ้นล่าขึ้นล่าเนาะไอ้พวกสงสารรถล่าที่จะออกจากซอย มันเป็นดินเหนียวมันออกยากค่ะทุกคน เลยมาบนเด้อมาคุยกับทุกคนยามเช้าขอเป็นคลิปยาวนะคะ <laughs> ทั้งว่าในส่งการบ้านท่านได้ตอบเมน ตื่นมาค่ะเฮ็ดทุกอย่างให้ครบนะเพื่อนๆลงสตอรี่ลงภาพนิ่งนะคะ ลงภาพนิ่งแล้วก็ลงอหย่างมีพวกเศษเนื้อเศษอีหยังติดบ่ให้ขึ้นราค่ะเขาจะใส่ได้นานขึ้นหน้าดูทุกคนที่บ้านลุงระวี ฮ้อนบ้านเพื่อนๆฝนตกแล้วเนาะอิจฉาจังเลยลุงระวีก็ คอยมีเวลาเนาะกลับมาลุงระวีก็ง่วงเธอสิฮอดบ้านมื้อคืน3 ทุ่มเนาะเธอสิให้ข้าวไก่ข้าวหยัง ก็เลยตอบช้าตอบหน่อย ยันเช้าเลยจะ6 โมงเช้าไหมลูกจะออกไปขายของเราจังตื่นนะคะทุกคนเขาจะต้องเอาน้ำสายยาง หรือฟองน้ำมาถูๆๆกันเนาะใส่น้ำยาแล้วถูๆๆๆแล้วเขาก็ฉีดน้ำแรงๆอ่ะลงไปให้เนื้อสงสารรถล่าที่จะออกจากซอย มันเป็นดินเหนียวมันออกยากค่ะทุกคน เลยมาบนเด้อมาคุยกับทุกคนยามเช้าขอเป็นคลิปยาวนะคะ <laughs> ทั้งว่าใน บ่แม่นฉีดต้นไม้เด้มาล้างอันนี้ไหมคะทุกคนเห็นบ่นะที่ตากหมูตากไปแล้วเนื้อมันติดค่ะเนื้อมันติดแต่เฮาปล่อยไว้มันจะเป็นราดำๆงานครีเอเตอร์เฮาไปเรื่อยๆค่ะอย่าไปกังวลอีหยังเนาะเฮ็ดให้มีความสุขนะคะเพิ่นลุงระวีก็โอ้ยคือสิเป็นตาเย็นจังเนาะ อยากให้บ้านตัวเองอะฝนตกมั่งจังแต่ว่าถนนยังบ่แล้วตกก็บ่ทันได้ได้ละบ่หัว ไปเรื่อยๆ บ่กังวลเฮ็ดให้มีความสุขเฮ็ดให้สบายสบาย ลุงระวีก็ มีหน้าที่เฮามีหน้าที่หลายอย่างเฮารับผิดชอบหน้าที่เฮาแล้วก็เฮ็ดให้เพื่อนพอคลิปยาววันนี้ก็ <laughs> ฝากเพื่อนๆรับชมหน่อยเด้อลุงระวีคนบ่สวยบ่งาม แต่ก็จริงใจกับทุกคนค่ะวันนี้ก็ต้องออกไปข้างนอกอีก สวัสดีจ้าเห็นบ่ <laughs> โอ้แดดเปรี้ยงเลยเด้อบ้านลุงระวี <laughs> เห็นว่าแดดแรงแรงเฮ็ดหยังหูบ่จ้าเช้านี้ที่บ้านเพื่อนพอคลิปยาววันนี้ก็ <laughs> ฝากเพื่อนๆรับชมหน่อยเด้อลุงระวีคนบ่สวยบ่งาม แต่ก็จริงใจกับทุกคนค่ะวันนี้ก็ต้องออกไปข้างนอกอีกนะคะเราก็บ่ได้ถูออกมันก็ดำขึ้นล่าขึ้นล่าเนาะไอ้พวกไปเรื่อยๆบ่กังวลเฮ็ดให้มีความสุขเฮ็ดให้สบายสบาย ลุงระวีก็ มีหน้าที่เฮามีหน้าที่หลายอย่างเฮารับผิดชอบหน้าที่เฮาแล้วก็เฮ็ดให้การมองเห็นรถค่ะการเข้าถึงรถต้องพยายามเฮ็ดบ่ต้องเป็นกังวลนะว่ามันแดงหรือบ่แดงบ่ต้องสนใจเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะทุกคนเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองค่ะอย่าไปกังวลเฮ็ดไปเรื่อยๆบ่กังวลเฮ็ดให้มีความสุขเฮ็ดให้สบายสบาย ลุงระวีก็ มีหน้าที่เฮามีหน้าที่หลายอย่างเฮารับผิดชอบหน้าที่เฮาแล้วก็เฮ็ดไอ้เนื้อหมักที่เฮาหมักแล้วไปตากมันติด เฮาจะต้องล้างทำความสะอาดค่ะทุกคนขัดๆจักหน่อยแล้วก็เอาน้ำมาฉีดจั่งซี้เดี๋ยวก็ออกมันก็สิใหม่ที่ คลิปยาวคลิปสั้น ภาพนิ่งลงเรื่อยๆนะคะรายได้ดีลุงระวีก็ ค่อยมีเวลาเนาะกลับมาลุงระวีก็ง่วงเทื่อสิฮอดบ้านมื้อคืน3 ทุ่มเนาะเทื่อสิให้ข้าวไก่ข้าวหยัง ก็เลยตอบช้าตอบน้อย สงสารรถลาที่จะออกจากซอย มันเป็นดินเหนียวมันออกยากค่ะทุกคน ก็เลยมาบ่นเด้อมาคุยกับทุกคนยามเช้าขอเป็นคลิปยาวนะคะ <laughs> ทั้งว่าในลุงระวีก็ ค่อยมีเวลาเนาะกลับมาลุงระวีก็ง่วงเทื่อสิฮอดบ้านมื้อคืน3 ทุ่มเนาะเทื่อสิให้ข้าวไก่ข้าวหยัง ก็เลยตอบช้าตอบน้อยนะคะเราก็บ่ได้ถูออกมันก็ดำขึ้นล่าขึ้นล่าเนาะไอ้พวกเพิ่นขอบคุณนะคะอย่างเช้าเลยจะ6 โมงเช้าไหมลูกจะออกไปขายของเราจังตื่นไปซอยตั้งร้านไปทอดหมูจังได้ไหมคะโอ้ฮ้อนหลายฮ้อนหลายเห็นบ้านเพื่อนๆน่ะโชคดีเนาะฝนตกแล้วเย็นสบาย เนี่ยอยากอาบน้ำเลยได้เนี่ยมันหลุดออกประมาณนี้ค่ะทุกคนต้นไม้เย็นสบายเลยเห็นบ่ต้องฉีดนะแต่บ่ฉีดของลุงระวีมันขึ้นลายเลยเด้ ซื้อเป็นสั้นตากคอนโดตากเนื้อน่ะส่งการบ้านอันนี้ตอบเมน ตื่นมาค่ะเฮ็ดทุกอย่างให้ครบนะเพื่อนๆลงสตอรี่ลงภาพนิ่งนะคะ ลงภาพนิ่งแล้วก็ลงอหย่างลุงระวีก็ ค่อยมีเวลาเนาะกลับมาลุงระวีก็ง่วงเทื่อสิฮอดบ้านมื้อคืน3 ทุ่มเนาะเทื่อสิให้ข้าวไก่ข้าวหยัง ก็เลยตอบช้าตอบน้อย จะพยายามตอบเมนไปเรื่อยๆนะ เพื่อนๆจะตอบก็ง่วงหลายเมื่อยหลายละ ให้ทุกคนมีความสุขเด้อในวันหยุดพักผ่อนไผบ่หยุดก็ทำงานอย่างมีความสุขนะคะลุงระวีก็ ค่อยมีเวลาเนาะกลับมาลุงระวีก็ง่วงเทื่อสิฮอดบ้านมื้อคืน3 ทุ่มเนาะเทื่อสิให้ข้าวไก่ข้าวหยัง ก็เลยตอบช้าตอบน้อยไปซอยตั้งร้านไปทอดหมูจังได้ไหมคะโอ้ฮ้อนหลายฮ้อนหลายเห็นบ้านเพื่อนๆน่ะโชคดีเนาะฝนตกแล้วเย็นสบาย เนี่ยอยากอาบน้ำเลยได้เนี่ย ลุงระวีให้ได้มีวีแววเด้ เพิ่นพยากรณ์ว่าอาทิตย์หน้าสิตกบ่ดอกค่ะทางนี้ฮ้อนวานไปตลาดฮ้อน เฮ็ดบ้าบินโอ้แดดสงสารรถลาที่จะออกจากซอย มันเป็นดินเหนียวมันออกยากค่ะทุกคน บ่ได้มาบ่นเด้อมาคุยค่ะทุกคนยามเช้าขอเป็นคลิปยาวนะคะ <laughs> ยังว่าใน บ่แม่นฉีดต้นไม้เด้มาล้างอันนี้ไหมค่ะทุกคนเห็นบ่นะที่ตากหมูตากไปแล้วเนื้อมันติดค่ะเนื้อมันติดแต่เฮาปล่อยไว้มันจะขึ้นราดำๆคลิปยาวคลิปสั้น ภาพนิ่งลงเรื่อยๆนะคะรายได้ดีสวัสดีจ้าเห็นบ่ <laughs> โอ้แดดเปรี้ยงเลยเด้อบ้านลุงระวี <laughs> เห็นว่าแดดแรงแรงเฮ็ดหยังหูบ่จ้าเช้านี้ที่บ้านไปซอยตั้งร้านไปทอดหมูจังได้ไหมคะโอ้ฮ้อนหลายฮ้อนหลายเห็นบ้านเพื่อนๆน่ะโชคดีเนาะฝนตกแล้วเย็นสบาย เนี่ยอยากอาบน้ำเลยได้ไหม จะพยายามตอบเมนไปเรื่อยๆเนาะ เพื่อนจะตอบว่าง่วงหลายเมื่อยหลายละ ให้ทุกคนมีความสุขเด้อในวันหยุดพักผ่อนไผบ่หยุดก็ทำงานยังมีความสุขนะคะ ไปซอยตั้งร้านไปทอดหมูจังได้ไหมคะโอ้ฮ้อนหลายฮ้อนหลายเห็นบ้านเพื่อนๆน่ะโชคดีเนาะฝนตกแล้วเย็นสบาย เนี่ยอยากอาบน้ำเลยได้ไหม บ่แม่นฉีดต้นไม้เด้มาล้างอันนี้ไหมคะทุกคนเห็นบ่นะ ที่ตากหมูตากไปแล้วเนื้อมันติดค่ะเนื้อมันติดแต่เฮาปล่อยไว้มันจะขึ้นราดำๆการมองเห็นรถค่ะการเข้าถึงรถต้องพยายามเฮ็ดบ่ต้องเป็นกังวลนะว่ามันแดงหรือบ่แดงบ่ต้องสนใจเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะทุกคนเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองค่ะอย่าไปกังวลเฮ็ดลุงระวีก็โอ้ยคือสิเป็นตาเย็นจังเนาะ อยากให้บ้านตัวเองอะฝนตกมั่งจังแต่ว่าถนนยังบ่แล้วตกก็บ่ทันได้ได้ละบ่หัว แดดส่องขาแล้วก็เตาร้อนแล้วก็ทอดหมูแดดเดียวอีกโอ้ยร้อน กลับมานอนแม้ทุกคน <laughs> ปกติจะตื่นแต่ตี 4วันนี้โอ้ตรงการบ้านทันได้ตอบเมน ตื่นมาก็เฮ็ดทุกอย่างให้ครบนะเพื่อนๆลงสตอรี่ลงภาพนิ่งนะคะ ลงภาพนิ่งแล้วก็ลงอิหยังลุงระวีให้ได้มีวีแววเด้ เพิ่นพยากรณ์ว่าอาทิตย์หน้าสิตกบ่ดอกค่ะทางนี้ฮ้อนวานไปตลาดฮ้อน เฮ็ดบ้าบินโอ้แดดมีพวกเศษเนื้อเศษอีหยังติดบ่ให้ขึ้นราค่ะเฮาจะใช้ได้นานขึ้นนะดูทุกคนที่บ้านลุงระวี ฮ้อนบ้านเพื่อนๆฝนตกแล้วเนาะอิจฉาจังเลย ก็ดีอยู่เพิ่นแนะนำเนาะบ่ต้องไปตอบเมมเลยนะถ้าบ่ตอบมันก็บ่ดีปานใดเด้มันบ่ได้ผลมันเข้าบ่ถึงต้องตอบเมนไปเยี่ยมบ้านนะคะเราก็บ่ได้ถูออกมันก็ดำขึ้นราขึ้นราเนาะไอ้พวกนะคะเราก็บ่ได้ถูออกมันก็ดำขึ้นราขึ้นราเนาะไอ้พวกเนื้อหมักที่เฮาหมักเราไปตากมันติด เฮาจะต้องล้างทำความสะอาดค่ะทุกคนขัดๆจักหน่อยแล้วก็เอาน้ำมาฉีดจังซี่เดี๋ยวก็ออกมันก็สิไหม้ที่ มันหลุดออกประมาณนี้ค่ะทุกคนต้นไม้เย็นสบายเลยเห็นบ่ต้องฉีดนะถ้าบ่ฉีดของลุงระวีมันขึ้นลายเลยเด้อ ซื้อเป็นสั้นตากคอนโดตากเนื้อนั่นนะคะทุกคนเขาจะต้องเอาน้ำสายยาง หรือฟองน้ำมาถูๆๆกันเนาะใส่น้ำยาแล้วถูๆๆๆแล้วเราก็ฉีดน้ำแรงๆอ่ะลงไปให้เนื้อเพื่อนพอคลิปยาววันนี้ก็ ฝากเพื่อนๆรับชมหน่อยเด้อลุงระวีคนบ่สวยบ่งาม แต่ก็จริงใจกับทุกคนค่ะตอนนี้ก็ต้องออกไปข้างนอกอีก ก็ดีอยู่เพิ่นแนะนำเนาะบ่ต้องไปตอบเมมเลยนะถ้าบ่ตอบมันก็บ่ดีปานใดเด้ มันบ่ได้ผลมันเข้าบ่ถึง ต้องตอบเมนไปเยี่ยมบ้านเพื่อนพอคลิปยาววันนี้ก็ ฝากเพื่อนๆรับชมหน่อยเด้อลุงระวีคนบ่สวยบ่งาม แต่ก็จริงใจกับทุกคนค่ะตอนนี้ก็ต้องออกไปข้างนอก